ลีลามีในช่วงนี้เราขอพาคุณผู้ชม มาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์แห่งประวัติศาสตร์ ที่รวบรวมบันทึกและเหตุการณ์ และเหตุการณ์กบฏที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ที่เกิดขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด และยังได้รวบรวมโบราณวัตถุอันมีค่ากว่า สองร้อย ชิ้นอีกด้วยครับ
โอ้โหแค่นี้นะเขายังมีบันไดเลื่อนให้เรา
ใช่
แล้วก็แล้ว
แต่ว่าทำไมเราต้องเหนื่อยด้วย
ฮะเขาอุตส่าห์ทำบันไดเลื่อนเพื่อคุณสบาย
อยากอยากจะ เข้ามาที่นี่ไม่ค่อยได้เดินคุณผู้ชม
ถึงตรงนี้
มาแบบรถคันเล็กไงใช้รถบัสรถบัสจอดไกลแล้วก็ต้องเดินมานี่มันจอดหน้านี่มันหน้าบันไดเลยก็พยายามจะวิ่งออกกำลังกายมั่งคุณผู้ชมตอนนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์คริสเตียนอามาคุสะอยู่บนยอดเขามองเห็นเมืองอ่าวสวยงามเห็นเมืองอามาคุสะด้านล่างคุณผู้ชมครับโอ้โหสวยมาก
ใช่ ไปได้หมด ไปได้หมด พิพิธภัณฑ์มาทำอะไรอ่ะ
จะบอกว่า
เกี่ยวเนื่องกับอะไรอ่ะ
เรื่องราวทั้งหมดของชาวคริสเตียนที่ต้องหลบซ่อนตัวเองอยู่ถึงสองร้อยห้าสิบปีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์ทีเดียวมีเหตุการณ์ไม่เข้าใจกันต้องตีกันเอาง่ายๆคนญี่ปุ่นตีกันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามวันคุณผู้ชมครับตีกันช่วงนั้นจนมาถึงปีหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามคุณผู้ชมครับนี่เขาปลด
อือหือ
ล็อกเรื่องของการห้ามนับถือศาสนาคริสต์นับย้อนหลังกลับมาสองร้อยกว่าปีเหตุการณ์ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เนี่ยเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้ดีแค่ไหน
สวย
นี่คือบุคคลสำคัญคุณผู้ชมครับเข้ามาด้านในเราผ่านหลายต่อหลาย display เรื่องราวทั้งหมดสุภาพบุรุษท่านนี้ที่ถูกปั้นขึ้นมาตามจินตนาการของ นักปั้นนะครับต้องเรียนแบบนี้ ท่านชื่อว่าคุณอามาคุสะชิโร่ถือว่าเป็นผู้นำยุคนั้นเลย
โยงเรื่องมาจากหมู่บ้านเล็กๆที่เราไปแล้วมีโบสถ์โบสถ์คริสต์อยู่ที่นั่น
ใช่คุณผู้ชมนั่นเลย นั่นเลย
แล้วก็มีการขัดแย้งกัน
ครับ ครับ
ระหว่างศาสนาก็เลยเกิดมีการต่อสู้กัน
บางตำราบอกว่ารบกันจริงๆจังๆในแปดสิบแปดวันแต่ที่พิพิธภัณฑ์นี้บันทึกไว้ว่าเขารบกันประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามวันนะครับเริ่มยี่สิบห้าเดือนตุลาคมโดยประมาณมีความขัดแย้งกันเรื่องของเขาเขายากหมากแพงรีดนาทาเรนประมาณนั้นแล้วก็ในกลุ่มของคนที่อยู่แถวนี้นะฮะบังเอิญว่านับถือศาสนาคริสต์ก็เลยทำให้ถูกเรียกว่ากลุ่มกบฏคริสเตียนประมาณนั้นนะฮะถ้าเรียกเต็มๆเรียกว่ากลุ่มกบฏอามาคุสะชิมาบาระนี่ฮะรวมกันแบบนี้เนื่องจากเป็นสองกลุ่มนะอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่นางาซากิแต่ว่าเป็นการคิดเห็นตรงกันนะฮะเลยรบกันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามวันทีเดียว
แปดวัน
เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพัน ชีวิตทีเดียวนะครับนะฮะ
อืมก็เลยมาตั้งที่เป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะ
ครับใช่ แล้วตรงนี้ก็มีการระบุเป็นไทม์ไลน์เลยนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่น
หนึ่งร้อยยี่สิบสามวัน
ครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เหมือนเอาลูกสะบ้ามาดัดเนาะเอาไว้ขี่ม้า
วางข้างหน้าอย่างนี้กัน
ใช่ใช่
โดนฟันเท้าครับ
โดนฟันโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนเป็นเรียกเป็นเกราะ
ครับนี่ก็เป็นพวกหนังสือเนื้อหาบันทึกเรื่องราวช่วงนั้นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชมเราจะเดินดูของล้ำค่าในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับที่มีอยู่ถึงสองร้อยชิ้นคุณผู้ชมครับเกี่ยวพันกับเรื่องราวในยุคของการรบกันช่วงนั้นพอดีนะฮะของบางอย่างก็ขุดเจอบ้างเก็บไปบ้างนะครับเต็มไปหมดเลย อย่างนี้ขุดเจอนะฮะบางอย่างเป็นอาวุธเป็นตุ๊กตาบ้างนะครับคุณรู้ถ่ายไปไหนมาเมื่อกี้
สนใจว่าคือคืออะไร
มันคืออะไร คือ
บินโต
นี่คือหนึ่งในสองร้อยชิ้นคุณผู้ชมที่ผมเล่า
นี่คือบินโตสมัยโบราณนะ
ที่ผมเล่าให้ฟังว่านี่คือหนึ่งในสองร้อยชิ้นของที่มีค่านะฮะของที่มีค่านู่นตรงนู้นเป็นปืนคุณผู้ชมมาดูเร็ว
มีค่ามาก อ่านั่นปืน
นี่ปืน ยุคนี้ก็มีปืนแล้วนะฮะฝรั่งพามาเนาะฝรั่งนำมาส่วนใหญ่
อ่านี่ก่อนจะไปปืนนี่
นี่ ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นเครื่องรางของขลังและเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ลูกประคำกางเขน
ครับ ไม้กางเขน
ทุกคนจะต้องห้อยเนี่ย
ครับ
อย่างอย่างท่านสุภาพสตรีท่านนี้ห้อยอยู่นะ
อ่ามือ มีสัญลักษณ์แห่งสันติภาพก็คือน้องนกพิราบสีขาวนะฮะอยู่ในมือ
นกพิราบสันติภาพ แต่สมัยก่อนเนี่ยใช้
นะครับ ครับ
วัสดุที่ทำมีค่ามากๆนะเหมือนกับหินพลอยอะไรพวกนั้นเลยนะ
ลูกปัดสมัยสมัยนั้นคงแพงมากหายากมากเพราะมันหล่อเรซินไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
คุณผู้ชม นี่นี่ก็ห้าหนึ่งนี่คือสิบหกธันวาไล่ไปเรื่อยๆนี่
เออวันที่ห้าสิบเอ็ดพูดอย่างนั้นเลยเออ
ห้าสิบ ห้าวันที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยตรงกับวันที่สิบหกธันวา
เออ ใช่
ครับสิบหกสิบเจ็ดก็ไล่ไปเรื่อยครับ
แล้ว แล้วนี่คือสถานที่สู้รบกัน
และนี่คือใช่จำลองการสู้สู้รบกัน
นี่ไงปีนขึ้นไปไม่ได้มีร่วงลงมาตายด้วยที่เขาทำ
ครับ นี่คือปราสาทนางาซากินะฮะ
อื
อย่างที่บอกว่ามีชุมชนคริสเตียนอีกที่หนึ่ง
ม อืม
ที่มีสองชุมชนนะฮะกับที่นี่
อืม
นี่คือ
การสู้รบเล่าเรื่องการสู้รบหมดเลย
บรรยากาศของการ
สู้รบ
โจมตีของ
ให้เห็นส่งสัญญาณ
ก็คือบุกกบฏอยู่ด้านบนนี่คุณผู้ช่มก็ทางทางกบฏที่มีความเห็นต่างกันก็อยู่ข้างบนคุณผู้ชมดู
ใช
ก็ทหารพยายามจะปีนขึ้นไปจัดการแล้วก็มีลงมาสู้ข้างล่างบ้างก็มีนี่คุณผู้ชมครับ
ก็ต้องหนีขึ้นไปที่สูงอ่ะ ใช่ไหม ก็มี
เต็มเลย
ก็มี
รวมๆแล้วเสียชีวิตไปสามหมื่นกว่านะ
เป็นเป็นกลุ่มทางทางราชการก็แล้วกันขึ้นไปปราบ
ครับครับนั่นแหละคุณผู้ชม
ปราบกบฏ
จะจะเรียนว่าถ้าเกิดไม่ได้มาจังหวัดนี้ก็ไม่ทราบว่าประวัติศาสตร์ที่มีความลึกซึ้งแบบนี้ฮะ ฝังตัวอยู่ที่นี่ <laughs> บอกอย่างนี้นี่เป็นศูนย์กลางคริสเตียนลับเลยนะต้องใช้คำนี้ เดินลงมานี่ก็มีวิวเลยคุณ <laughs> ยังไง
นี่วิวเหรอ นี่คนนะ
อันนี้คน
คนก็คือธรรมชาติก็คือวิวได้เหมือนกัน
นี่คุณผู้ชม
จากที่ขึ้นไปดู
ครับ
เมื่อสาม สี่ ห้าร้อยปีมาที่เออที่แล้วมาห้าสี่ร้อยสาม
ค่ะ
สามร้อยปีมาแล้วจนถึงปัจจุบันกลายเป็นแบบนี้ไปซะแล้ว
ครับ ครับ นี่
ด้วยความสวยงามและด้วยความสามัคคีและเข้าใจกันก็อยู่กันได้และสร้างความเจริญให้กับประเทศ
ครับ อืม
อย่างสวยงาม
สวยนะนี่คือทริปเอาใจหนุ่มใหญ่สุภาพบุรุษท่านนี้เที่ยวแบบ วี ไอ พี Luxury ต้องใช้คำนี้เพราะว่าเบื่อเมืองใหญ่คุณนิรุตเบื่อเมืองใหญ่เที่ยวเมืองใหญ่หมดแล้วนะฮะปารีสเอยหรือลอนดอนเมืองใหญ่ๆพวกนี้เที่ยวหมดแล้วอยากจะเที่ยวเมืองเล็ก
เราอยากจะพักผ่อนแบบสบายๆแล้วก็ดูอะไรที่ที่แบบไม่ใช่ตึกละ
ๆฮะ เราเลยออกแบบการท่องเที่ยวนะครับเป็น
ออกแบบใหม่
private and easy ตามใจ luxury man แบบนี้เที่ยวสบายๆดีไซน์ด้วยตัวเองคุณผู้ชมครับนี่คือการท่องเที่ยวญี่ปุ่นรูปแบบนี้วันนี้เป็นตัวอย่างการเที่ยวที่สุภาพบุรุษท่านนี้สั่งมานี่คือคุมาโมโตะคุณผู้ชมครับปักใต้ของญี่ปุ่นอยู่บน เกาะใหญ่ๆที่เรียกว่าคิวชูมีโอกาสมาเที่ยวแบบเรานี่คือลีลามี
มาใช้ลีลาของคุณไปกับเราในลีลามีครับ
ผมเอณัฐพงศ์รับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวพา วี ไอ พี ของผมสุภาพบุรุษท่านนี้คุณนิรุตศรียาเที่ยว
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
เราสองคนลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
และเจ้าภาพของเมืองนี้ทั้งหมดครับลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Elite Holiday